การที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน สำหรับ episode นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงกริยาที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษหลายๆ คนเนี่ยสับสนในการใช้งานกันบ่อยๆ นั่นก็คือคำว่า have H A V E have นั่นเองค่ะ สาเหตุที่หลายๆ คนนะคะสับสนก็เพราะว่าคำว่า have เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งกริยาหลักและกริยาช่วยนั่นเองค่ะ แถมยังใช้ได้ในอีกหลายความหมายอีกด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าการใช้งานในแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้าง Have as a main verb have ที่เป็นกริยาหลักในประโยคนะคะ When we use have as a main verb, it works as another verb. We need an auxiliary verb, for example, verb to do, to make questions and negatives, and we don't normally use it contracted form. เวลาที่เราใช้ have นะคะ เป็นกริยาหลักในประโยคเนี่ย มันก็จะทำงานเหมือนกริยาอื่นๆเลยค่ะ ก็คือมีความหมายหลักในประโยคนั้นช่วยทำให้ประโยคนั้นเนี่ยสมบูรณ์ เราจะใช้กริยาช่วยนะคะ อย่างเช่น verb to do เอามาช่วยในประโยคนะคะ เพื่อจะทำให้ประโยคเนี่ยเป็นประโยคคำถามหรือว่าประโยคปฏิเสธ แล้วเวลาที่ have เป็น verb หลักนะคะ เราจะไม่ใช้กริยาแบบ contracted form ก็คือแบบที่มันย่อตัวนั่นเองค่ะ ย่อตัวในที่นี้ก็คือการใช้ apostrophe s แล้วก็ v e นะคะ แบบนี้ก็คือจะเรียกว่ารูปย่อของคำว่า have นั่นเองค่ะ have เนี่ยก็มีหลายความหมายนะคะ ความหมายแรกที่เราจะไปพูดถึงก็คือคำว่ามีนั่นเองค่ะ have ที่แปลว่ามี หรือ have ที่แปลว่า suffer from pain or illness ก็คือการที่เราเนี่ยป่วยเป็นอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ารู้สึกเจ็บปวด อย่างเช่นปวดหัวปวดท้องหรือว่าเป็นไข้นั่นเองค่ะ We use have to talk about possession. We need the verb do to make questions and negatives. เหมือนกันเลยค่ะ เราจะใช้คำว่า have นะคะ เพื่อที่จะบอกว่าเรามีหรือว่าเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ใช้ verb to do เข้ามาช่วยเวลาที่ทำประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคปฏิเสธ The past form is had, H A D, had, and it is a stative verb, so it cannot be used in progressive form. คำว่า have หรือว่า had ที่เป็นอดีตนะคะ ในที่นี้ที่แปลว่ามีหรือว่าเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆนะคะ คือ stative verbs stative verb ในที่นี้ก็คือกริยาที่แสดงสถานะนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราใช้คำว่า have ที่แปลว่ามีหรือว่าป่วยเป็นอะไรเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้กับ progressive form หรือว่า continuous form ที่เติม ing ได้นะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น Do you have time? Do you have time? คุณมีเวลาไหม I've had this watch since I was a child. I've had this watch since I was a child. ฉันมีนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมาตั้งแต่ฉันยังเด็กแล้วนะ หรือเวลาที่เราป่วยเป็นอะไรนะคะ เราจะใช้คำว่า have อย่างเช่น I have a terrible headache. I have a terrible headache. หรือ stomachache หรือ fever ก็ได้เหมือนกันนะคะ ผมปวดหัวมากๆเลย I have a terrible headache. เรามาขยายความคำว่า stative verbs อีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือ verb ที่เอาไว้แสดงสถานะมากกว่าการกระทำนั่นเองค่ะ กริยาที่เป็น stative นะคะ เราจะไม่ใช้ในรูปแบบของ continuous form หรือว่า verb ที่มันเติม ing แล้วก็ใช้คู่กับ verb to be นั่นเองค่ะ อย่างเช่น I don't know the answer คำว่า know เนี่ยเป็น stative verb นะคะ ก็คือบอกสถานะว่าเรารู้ หรือไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่ง I don't know the answer เราจะไม่พูดว่า I am not knowing the answer นะคะ I don't know the answer ฉันไม่รู้ความหมาย ฉันไม่รู้คำตอบนั่นเอง หรือจะเป็นคำว่า like ที่แปลว่าชอบนะคะ ก็แสดงสถานะเหมือนกันว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรสักอย่างหนึ่ง She really likes you. She really likes you. เราจะใช้เป็น present form เลยนะคะ เราจะไม่ใช้ she is really liking you อันนี้จะผิดนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าคำไหนเนี่ยที่เป็น stative verb บ้างนะคะ คำกริยาที่เป็น stative นะคะ จะมีอย่างเช่น กริยาที่เกี่ยวกับ thoughts and opinions thoughts ก็คือความคิด แล้วก็ opinions ก็คือความคิดเห็นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำว่า agree เห็นด้วย believe เชื่อ doubt สงสัย guess เดา imagine นึกภาพจินตนาการ know รู้ mean หมายถึง recognize รับรู้จำได้ คำพวกนี้เห็นไหมคะว่ามันจะไม่ได้แสดงออกถึงกริยาที่เราทำมันโดยตรง แต่ว่าแสดงถึงสถานะที่เราเนี่ยคิดหรือว่ามีความคิดเห็นตอนนั้นนั่นเอง นอกจาก thoughts and opinions แล้วนะคะ ก็ยังมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ feelings and emotion feelings ความรู้สึก แล้วก็ emotions อารมณ์นะคะ อย่างเช่นการที่เราชอบไม่ชอบ รัก เกลียด สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการแสดง feelings หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า dislike ไม่ชอบ hate เกลียด Like ชอบ love รัก want ต้องการ หรือว่า wish ปรารถนานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ senses and perceptions senses ก็คือความรู้สึก perceptions การรับรู้ อย่างเช่นคำว่า appear ปรากฏ be เป็นอยู่คือนะคะ feel รู้สึก hear ได้ยิน look หรือว่า see ที่แปลว่าดูนะคะ smell ได้กลิ่น taste ริมรสนะคะ คำพวกนี้ที่เกี่ยวกับการรับรู้ความรู้สึกเนี่ย เกี่ยวกับ sense ที่เราจับต้องไม่ได้นะคะ ถือว่าเป็น stative verb หมดเลย อันสุดท้ายที่เป็น stative verb นะคะ ก็คือ possessions and measurement possession ก็คือการครอบครอง อย่างเช่นคำว่า have ที่เราพูดถึงกันวันนี้นะคะ และอีกคำหนึ่งก็คือ belong เป็นของ own ก็เป็นเจ้าของเหมือนกันนะคะ แล้วก็คำที่เกี่ยวกับ measurement ก็คือการวัดตวงนั่นเองค่ะ measure ตวง weigh ชั่งน้ำหนัก คำเหล่านี้นะคะก็คือ stative verb ที่ไม่สามารถใช้กับรูป continuous ที่เติม ing ได้นะคะ มาดูความหมายของคำว่า have อีกหนึ่งความหมายค่ะ have to have to have to เราเคยพูดถึงกันไปแล้วนะคะ ก็คือคำว่าต้องนั่นเองค่ะ แสดงถึงภาระผูกพันที่เราจะต้องทำ have to for obligation usually to talk about obligation coming from others rules regulations. In this case, have is also a stative verb. Have to ก็จะใช้บอกถึงภาระผูกพันที่มาจากผู้อื่น อย่างเช่น rules กฎเกณฑ์นะคะ หรือว่า regulations กฎระเบียบของที่ต่างๆ นั่นเองค่ะ ในกรณีนี้นะคะคำว่า have ที่เราใช้ใน have to เนี่ย ก็เป็น stative verb เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่สามารถใช้กับ ing ได้ For example, we have to wear a uniform at school. We have to wear a uniform at school. เราต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มที่โรงเรียน หรือ Remember you have to return a book before next month. Remember you have to return the book before next month. อย่าลืมนะว่าคุณเนี่ยต้องเอาหนังสือไปคืนก่อนเดือนหน้า เราจะใช้ verb to do นะคะ เอามาช่วยในการสร้างประโยคคำถามหรือว่าประโยคปฏิเสธ นอกจาก verb to do แล้วเรายังใช้ verb ช่วยอื่นๆได้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะใช้ประโยค have to แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธ อย่างเช่น You won't have to show me your credential. It won't be necessary. You won't have to show me your credential. ประโยคนี้นะคะใช้คำว่า won't หรือว่า will not เป็น verb ช่วยมาช่วยนั่นเองค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องแสดงข้อมูลรับรองของคุณหรอกนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็น หรือว่าจะเป็น I didn't have to say anything because they already knew. I didn't have to say anything ประโยคนี้ใช้ did not นะคะ didn't เป็น verb to do แต่ว่าเป็นรูปแบบในอดีตนั่นเองค่ะ do เปลี่ยนเป็น did แล้วก็เติม not เข้าไป กลายเป็นประโยคปฏิเสธเหมือนกัน แปลว่า ฉันไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะว่าพวกเขารู้อยู่แล้ว ถ้าพูดถึง have to เป็น negative form นะคะ หรือว่าประโยคปฏิเสธเนี่ย เราจะไม่พูดถึงการห้ามนะคะ แต่ว่าจะหมายถึงการที่ lack of necessity ก็คือการที่เราไม่จำเป็นจะต้องทำมันนั่นเองค่ะ ไม่ได้แปลว่าห้ามต้องไม่ทำสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าแปลว่าไม่จำเป็นจะต้องทำมัน อย่างเช่น I don't have to get up early tomorrow. I don't have to get up early tomorrow. ฉันไม่ต้องตื่นเช้าพรุ่งนี้ ไม่ใช่ว่าฉันต้องไม่ตื่นเช้านะคะ แต่ว่าจะแปลว่าฉันไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นเช้านั่นเอง ต่อไปค่ะ have something done. Have something done. When we have something done, it means that we employ someone to do something for us. เวลาที่เราใช้คำว่า have something done จะแปลว่าเราเนี่ยจ้างใครสักคนหนึ่งมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เรานั่นเองค่ะ อย่างเช่น I have my house cleaned every Thursday. I have my house cleaned every Thursday. จะแปลว่าฉันเนี่ยทำความสะอาดบ้านทุกวันพฤหัส หมายถึงฉันเนี่ยจ้างคนมาทำความสะอาดบ้านของฉันทุกวันพฤหัสนั่นเองค่ะ สังเกตไหมคะว่าคำว่า clean เนี่ยต้องเติม ed ด้วยนะคะ เพราะว่า have something done done ในที่นี้นะคะ ต้องเป็น verb ช่อง สาม หรือว่า verb ที่เป็น participle นะคะ ก็ต้องในที่นี้คำว่า clean ก็เลยต้องเติม ed เข้าไปด้วย I have my house my house คือ something นะคะ แล้วก็ cleaned คือคำว่า done นั่นเองค่ะ I have my house cleaned. We can also use have something done when something bad happens to us. เราสามารถใช้คำว่า have something done เนี่ย เวลาที่มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคะ อย่างเช่น He had his wallet stolen in Paris. เขาถูกขโมยกระเป๋าตังค์นะคะในปารีส เห็นไหมคะว่าจากคำว่า steal ต้องเปลี่ยนเป็นช่อง สาม ก็คือ stolen นั่นเองค่ะ He had his wallet stolen. หรือว่าจะเป็นประโยคนี้ค่ะ They had their house destroyed by the fire. They had their house destroyed by the fire. Destroyed เติม ed เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นช่อง สาม บ้านของพวกเขาเนี่ยถูกพังโดยไฟนั่นเองค่ะ อาจจะเกิดไฟไหม้ขึ้นแล้วก็บ้านโดนทำลายไปด้วยไฟนั่นเอง Have here is a dynamic verb, so it can be used in progressive forms.
Have ในที่นี้นะคะ ในความหมายนี้เนี่ยเป็น dynamic verb ในที่นี้เราก็เลยจะสามารถใช้กับ progressive form หรือว่า continuous form ได้นั่นเอง หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราสามารถเติม ing เข้าไปได้นั่นเองค่ะ dynamic verb นะคะ จะตรงข้ามกับ stative verb ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้นี้ dynamic verb เนี่ยก็คือกริยาที่แสดงออกถึงการกระทำทางกายภาพทางจิตใจที่มันแสดงออกถึงการที่เราเนี่ยทำมันออกไปจริงๆนั่นเองค่ะ อย่างเช่นทางกายภาพก็คือ to run to cook to read อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เราทำมันด้วยร่างกายของเราได้ หรือว่าโดย mental ก็คือทางจิตใจใช่ไหมคะ ทางทางสมองของเราไม่ได้ออกมาจากข้างนอก เช่นคำว่า to ponder การคิดไตร่ตรอง หรือจะเป็นการรับรู้นะคะ perceptual อย่างเช่น to see to see เนี่ยเป็นได้ทั้ง stative verb แล้วก็ dynamic verb เลยนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ เราสามารถเติม ing เข้าไปที่คำว่า have ได้นั่นเอง We are having the house redecorated. We are having the house redecorated. เราเนี่ยกำลังทำการตกแต่งบ้านใหม่อยู่นั่นเองค่ะ In informal speech, it's common to use get instead of have. ในเวลาที่เราพูดแบบไม่เป็นทางการนะคะ informal speech มันเป็นเรื่องปกติเลยที่เราจะใช้คำว่า get แทนคำว่า have ในกรณีนี้นั่นเองนะคะ อย่างเช่น Where did you get your car serviced? Where did you get your car serviced? แทนที่จะใช้คำว่า Where did you have your car serviced? ใช้คำว่า get แทนนะคะ ความหมายเหมือนกัน แปลว่า คุณเอารถไปเข้ารับบริการที่ไหน ความหมายต่อไปค่ะ have เป็นกริยาหลักนะคะ ที่มีความหมายแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับคำที่จะตามหลังมานั่นเองค่ะ Have can have different meanings depend on the words that come after it. อย่างเช่นนะคะ have สามารถแปลได้ว่า take อย่างเช่น take a meal, a drink, a shower, a bath หรือ a massage ตัวอย่างประโยคนะคะ I'm going to have a massage tomorrow. I am going to have a massage tomorrow. พรุ่งนี้เนี่ยฉันจะไปนวดนั่นเอง ใช้คำว่า have แทนคำว่า take ได้นะคะ หรือจะเป็น How many lessons do you have every week? How many lessons do you have every week? คุณมีบทเรียนกี่บทเรียนต่อสัปดาห์ ก็คือแทนที่จะใช้คำว่า take the lesson คุณเนี่ยลงทะเบียนเรียนไปกี่บทเรียน กี่ชั้น กี่คลาสนะคะ ก็ใช้คำว่า have ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็นคำว่า give ใช้กับคำว่า give a party ก็คือจัดงานนั่นเองค่ะ จัดงานปาร์ตี้ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ For example, we're having a party next week. Do you wanna come?
We are having a party next week. Do you wanna come? เราเนี่ยจะจัดงานปาร์ตี้สัปดาห์หน้านะคะ คุณเนี่ยอยากจะมาไหม Have สามารถแปลได้ว่า encounter ก็คือการเผชิญหน้าค่ะ เผชิญหน้ากับอะไร อย่างเช่น เผชิญหน้ากับ trouble ปัญหา difficulties ความยากลำบาก For example, did you have any trouble finding the place? Did you have any trouble finding the place? คุณเนี่ยเผชิญปัญหาในการหาทางมาที่นี่หรือเปล่า ความหมายสุดท้ายค่ะ have แปลได้ว่า experience หรือ enjoy ใช้คู่กับคำว่า day weather time อย่างเช่น We had so much fun. We had so much fun. พวกเราสนุกกันมากเลย แทนที่จะใช้คำว่า we experience so much fun คือเราเนี่ยมีประสบการณ์ที่สนุกมากๆเลย ก็ใช้คำว่า have ได้เหมือนกัน ในที่นี้เปลี่ยน have เป็นอดีตนะคะ ก็กลายเป็น we had so much fun อีกหนึ่งประโยคค่ะ We had a wonderful weekend in Los Angeles. We had a wonderful weekend in Los Angeles. เราเนี่ยได้มีวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมไปเลยใน แอล เอ ใน Los Angeles นั่นเองค่ะ In all these cases, have is a dynamic verb, so it can be used in continuous forms. อย่างที่บอกไปค่ะ have ในกรณีทั้งหมดนี้เลยที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ เป็น dynamic verb เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ในรูปแบบของ continuous ได้ก็คือเติม ing ได้นั่นเองค่ะ For example, I'm having a lot of problems with my new computer. I'm having a lot of problems with my new computer. ฉันเนี่ยมีปัญหามากมาย พบเจอปัญหามากมาย กับคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ของฉัน แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะใช้ verb to do หรือว่า did ก็คือ verb to do ในอดีตเนี่ยเข้ามาช่วยเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนประโยคให้เป็นประโยคคำถาม หรือว่าประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ นอกจาก verb to do แล้วก็ยังใช้ verb ช่วยอื่นๆมาช่วยได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า will will not. For example, you won't have any trouble. You won't have any trouble. ในที่นี้ใช้คำว่า will not มาช่วยนะคะ เปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธ แปลว่า คุณไม่น่าจะมีปัญหาหรอก และนั่นก็คือ have as a main verb have ที่เป็นกริยาหลักของประโยคนะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึง have ที่เป็น verb ช่วยในประโยคกันค่ะ คำว่า have ที่เป็น verb ช่วยในประโยคเนี่ย จะใช้ได้ในหลาย tense เลยนะคะ tense หลักๆนะคะ ที่เราใช้กับคำว่า have ที่เป็น verb ช่วยเนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือ tense ที่เป็น perfect tense นั่นเองค่ะ แต่ว่า perfect tense เนี่ยก็มีหลายรูปแบบเหมือนกัน มาดูกันที่รูปแบบแรกกันเลยค่ะ We use have in the present perfect simple and present perfect continuous.
These are verb tenses that we often use to express the idea of duration. เราจะใช้คำว่า have ที่เป็น verb ช่วยนะคะใน present perfect simple แล้วก็ present perfect continuous นะคะ tense สอง tense นี้นะคะ เราจะพูดถึงระยะเวลาของสิ่งที่เราทำนั่นเองค่ะ อย่างเช่น I've been writing all morning. I've been writing all morning. ฉันเนี่ยเขียนมาตลอดทั้งเช้าเลยนะคะ อาจจะเขียนนิยายหรือว่าเขียนจดหมายอยู่นั่นเอง แสดงถึง duration ก็คือระยะเวลาที่เราทำสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองค่ะ I've been writing all morning หรือว่าจะเป็น I've been married for ten years. I've been married for ten years. ฉันเนี่ยแต่งงานมาแล้ว สิบ ปีนะคะ แสดงถึงระยะเวลาที่ผ่านมา We also use have in past perfect simple tense and past perfect continuous. อันนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เราสามารถใช้คำว่า have ที่เป็น verb ช่วยเนี่ยใน past perfect simple เมื่อกี้เป็น present ใช่ไหมคะ เป็นปัจจุบัน พอเปลี่ยนมาเป็น past perfect simple แล้วก็ past perfect continuous เนี่ย จะต้องเปลี่ยนคำว่า have เป็นคำว่า had ที่เป็นรูปอดีตนั่นเองค่ะ For example, she told me she hadn't been here before. She told me she hadn't been here before. เธอบอกกับฉันว่าเธอเนี่ยไม่เคยมาที่นี่มาก่อน หรือว่าจะเป็น past perfect continuous นะคะ For example, I could see in her eyes that she had been crying. I could see in her eyes that she has been crying. ฉันเนี่ยเห็นในดวงตาของเธอเลยนะว่า เธอเนี่ยต้องไปร้องไห้มาแน่ๆเลย She had been crying คือตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ร้องไห้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาเนี่ยคงแอบไปร้องไห้มาในอดีต ตอนนี้ตาก็เลยบวมอย่างที่เราเห็นนะคะ เราก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยต้องแอบไปร้องไห้มาแน่ๆเลย I could see in her eyes เราเนี่ยเห็นได้จากตาของเขาเลย หรือว่าจะใช้ใน future ก็คือในอนาคตได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นใน tense future perfect simple แล้วก็ future perfect continuous นั่นเองค่ะ We use have in future perfect simple tense for actions that will be completed at a certain time in the future. เราจะใช้ have นะคะใน future perfect simple เนี่ย เพื่อที่จะบอกว่าการกระทำสิ่งสิ่งนี้มันจะแล้วเสร็จในเวลาที่แน่นอนในอนาคตนั่นเองค่ะ อย่างเช่น In twenty thirty, we will have found a cure for cancer. In twenty thirty, we will have found the cure for cancer. ในปี ส องพันสามสิบ นะคะ เราเนี่ยก็คงจะพบวิธีรักษาโรคมะเร็งแล้วแหละ คือสิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดแล้วก็เสร็จสิ้นลงในปี สองพันสามสิบ นั่นเองค่ะ We also use have in the future perfect simple to express the duration of a situation until a certain time in the future. เราจะใช้ใน tense เดียวกันเลยกับเมื่อกี้นะคะ future perfect simple เพื่อที่จะบอกถึงระยะเวลาของสถานการณ์ จนถึงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งในอนาคตนั่นเองค่ะ อย่างเช่น In twenty twenty-five, we will have been married for twenty-five years. In twenty twenty-five, we will have been married for twenty-five years. ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ พวกเราเนี่ยก็จะแต่งงานกันมาแล้ว ยี่สิบห้า ปี ในตอนนี้ยังไม่ถึงปีนั้นนะคะ พอเรานึกทบทวนแล้วนะคะ พอถึงปีนั้นเนี่ย เราก็จะแต่งงานครบ ยี่สิบห้า ปี ในตอนนั้นที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองค่ะ We use the present perfect continuous with dynamic verbs to express the duration of situation until a certain time in the future. อันนี้จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้กับ dynamic verb ก็คือกริยาที่มันแสดงออกถึงสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแสดงถึงระยะเวลาหรือว่าสถานการณ์ของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไปจนถึงเวลาหนึ่งในอนาคตนั่นเองค่ะ อย่างเช่น By the end of January, I will have been working on this project for two years. By the end of January ภายในสิ้นเดือนมกราคม I will have been working on this project for two years. ฉันเนี่ยก็จะทำงานในโครงการนี้เนี่ยเป็นเวลาครบ สอง ปี ตอนนี้ยังไม่ถึงสิ้นเดือนมกราคมใช่ไหมคะ แต่ว่าเราคิดไปก่อนแล้วว่า ถ้าสิ้นเดือนเนี่ยเราจะทำงานครบ สอง ปีเป็นเวลา สอง ปีพอดีนั่นเองค่ะ นอกจากใช้กับ tense ที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ เราสามารถใช้ have ที่เป็น verb ช่วยเนี่ยใน perfect or past infinitive ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือ to have done to have done คำว่า done นะคะ เปลี่ยนเป็น verb ช่อง สาม อะไรก็ได้ We use the verb have in perfect infinitive to talk about things that happened in the past. เราจะใช้ perfect infinitive นะคะ พูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนั่นเองค่ะ อย่างเช่น I'm glad to have met you. I'm glad to have met you. ฉันดีใจที่ได้พบคุณนะ To meet you in the past นั่นเองค่ะ ก็คือเราพบเขาเนี่ยไปแล้วในอดีต หรือว่าจะเป็นประโยคนี้ค่ะ He pretended to have lost my phone number. He pretended to have lost my phone number. เขาแกล้งทำหมายเลขโทรศัพท์ของฉันหายนั่นเอง หรือว่าจะใช้กับ modal verb ก็ได้เหมือนกันนะคะ perfect modal verbs verb ช่วยที่เป็น verb modal นั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำว่า must have done หรือว่า can't have done อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ You can't have seen Tom. He's in Chicago. มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะเห็นทอม เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ชิคาโกนะคะ Can't have seen จะแปลว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะทำสิ่งสิ่งนี้ หรือว่าจะเป็นประโยคนี้ค่ะ ใช้กับคำว่า may นะคะ I may have made a mistake. I may have made a mistake. ฉันอาจจะทำอะไรที่ผิดพลาดไปนั่นเอง And that's it for today's episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งและฟังซ้ำได้อีกครั้งเวลา หกโมงเย็นค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำหรือฟังย้อนหลังทุก episode เลย สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ moe radio thai dot net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูนุกนภัสพรภูสุ